สืบนครบาล ห้า ตรวจเข้มผับบาร์ร้านนวดสถานบันเทิงในพื้นที่รับผิดชอบ พบมีใบอนุญาตประกอบการทุกร้าน เรียกผู้ประกอบการพูดคุยทำความเข้าใจตามที่กฎหมายกำหนด หากฝ่าฝืนจะดำเนินการจับกุมทันที พันตำรวจเอกศิรนวิทย์อินทระผู้กำกับการสืบสวนบกนห้า พร้อมชุดสืบสวนบกนห้าและชุดปฏิบัติการที่สองนานาพร้อมกำลังเจ็ดนายพร้อมกำลังสายตรวจออกทำการตรวจสอบผับบาร์ร้านนวดสถานบันเทิงในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อเป็นการจัดระเบียบสถานบันเทิงสถานประกอบการให้เป็นไปตามนโยบายของสุขุมวิทโมเดลให้ถูกต้องตามกฎหมายเน้นย้ำเรื่องของการเปิดตามเวลาที่กฎหมายกำหนดการตรวจสอบไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไปใช้บริการการตรวจสอบอาวุธและยาเสพติดห้ามไม่ให้มีในสถานบริการอย่างเด็ดขาดซึ่งการตรวจสอบในครั้งนี้ได้เข้าตรวจสอบสถานบันเทิงพบว่ามีใบอนุญาตประกอบการทุกเรื่องต้นเรื่องได้เรียกผู้ประกอบการทำความเข้าใจตามที่กฎหมายกำหนดถ้าหากฝ่าฝืนจะดำเนินการจับกุมทันทีพันตำรวจโทสง่าสุวรรณเพชรผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนบกนห้าได้กล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาลในทุกพื้นที่จัดระเบียบสังคมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยทางสืบสวนนครบาล ห้า จึงได้ดำเนินการตามนโยบายเพื่อให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบที่วางเอาไว้โดยทางสืบนครบาล ห้า จะคอยออกตรวจสอบสถานบันเทิงหากพบมีความผิดปกติหรือฝ่าฝืนให้ดำเนินการตามกฎหมายทันทีสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน